วิกกี้ สุนิสาอวดหุ่นเซี้ยะบิกินี่สีน้ำตาลโพสต์ภาพทะเลสวย วิกกี้ สุนิสาดาราสาวชื่อดังภรรยาของชาย ชาตโยดมได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดบิกินี่สีน้ำตาลอวดหุ่นสวยเซ็กซี่ระหว่างไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมครอบครัว ภาพของวิกกี้ สุนิสาในชุดบิกินี่สีน้ำตาลได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะรูปร่างที่ดูเป๊ะปังก้นกลมเด้งทำให้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยเซ็กซี่ของวิกกี้ สุนิสากันอย่างล้นหลาม วิกกี้ สุนิสาอวดหุ่นสวยในชุดบิกินี่ วิกกี้ สุนิสาเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงสาวสวย และเซ็กซี่ที่มักจะโพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำอยู่บ่อยครั้ง การโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ของวิกกี้ สุนิสาในครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความสวยเซ็กซี่ของเธอในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วิกกี้ สุนิสายังคงดูสวย และเซ็กซี่แม้ว่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็ตาม มุมมองของชาวเน็ต บางส่วนของชาวเน็ตมองว่าการโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ของวิกกี้ สุนิสา เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่น ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามบางส่วนของชาวเน็ตมองว่าการโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ของวิกกี้ สุนิสา เป็นการแสดงออกถึงความต้องการความสนใจและเป็นการโปรโมตตัวเอง สรุป วิกกี้ สุนิสาได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดบิกินี่สีน้ำตาลอวดหุ่นสวยเซ็กซี่ระหว่างไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมครอบครัว การโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ของวิกกี้ สุนิสาในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะรูปร่างที่ดูเป๊ะปังก้นกลมเด้งทำให้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยเซ็กซี่ของวิกกี้ สุนิสากันอย่างล้นหลาม